ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
จริงไหมเนี่ย
ใช่สิตอนแรกก็นึกว่าเป็นรายการอื่น
ใช่ไหม เหรอ
เออแต่พอมาเห็นหน้า
หันกลับมาเอ้ยนี่คุณคุณต่อยนี่นะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้คิดขนาดนั้น
ยังไงฮะ
ครับ
คือพอหันไปเพื่อดูกระจกเฮ้ยเฮ้ยหล่อขนาดนี้โอ้โหโก๊ะตี๋ไง
เนี่ย โอ้ยใช่ครับผมอาเห็นด้วยอาพูดมีเหตุผลเลย อาอาพูดมาถูกทุกข้อครับผม
โอ้ยอยากกินอันนี้
ได้เลยท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาสอนทำอาหารกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นอาหารไทย
ฮะ
อาหารอันนี้เมนูนี้มันชื่อว่า Bavarian Pork Roast
ครับ
ถ้าแปลเป็นไทยนะฮะแปลเป็นไทยก็คือว่าหมูแบบ Bavarian นะครับแล้ว roast roast ก็
บาวาเรียนมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแคว้นแคว้นหนึ่งซึ่งถ้าเรารู้จักเมืองนั้นก็คือมิวนิกจะเป็นตรงกลางของเขาเลยที่อยู่ในเยอรมัน
อ่า อ่า นี่ แล้ว
pork roast roast ก็คือการอบหรือการย่างอย่างเงี้ย
โอ้โหเยี่ยมมากไม่ลดถนนเลยเหรอ
โอ้โหเตรียมมนุษย์มาเล่นตรงนี้
โอเคครับได้แล้วลักษณะนั้นนะฮะวันนี้
ไปรู้ไปรู้มากซะละ
ใช่รู้มากครับรู้มาก
ไม่เอาตลกซะละ
ไม่เล่นตลกตลกไม่เล่นแล้วเอา
ไปรู้เยอะซะละ
ครับผมร้านนี้ชื่อว่าร้าน Alexander's German Eatery นะครับ
ครับ
และเมนูนี้เขาจะมาสอนแต่วันนี้เขามาพร้อมกับภรรยาคือเขาเป็นคนเยอรมัน
ครับ
และภรรยาเขาเป็นคนไทย
ฮะ
เขาเคยบอกรายการเราแล้วล่ะแต่ว่าจริงๆแล้วภรรยาเขาก็น่ารักมากผมก็เลยบอกอ่ะงั้นไม่ต้องผมแปลแล้วให้ภรรยาเขาออกมาด้วยเลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอเล็กซานเดอร์วอนนุกลีปันสกี้และภรรยาเขา
เออ
คุณแบมครับผ
ครับครับ
ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี ครับสวัสดี
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับผมแบนยืนตรงนี้เลยลูกแบน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยืนตรงนี้คุณอเล็กซานเดอร์ยืน
ทำไมล่ะพี่แบมพี่แบมก็เป็นคนสวยเป็นคนน่ารักทำไม
ครับผม
โอ้ขอบคุณนะ
ไม่ยอมออกทีวีตั้งแต่ครั้งแรกเพราะอะไร
ไม่ค่ะให้เขาออกดีกว่าค่ะ
เออ เออจริงๆแล้วรักกันมากี่ปีแล้วคะ
เออเจ็ดเจ็ดปีได้ค่ะแต่รู้จักกันมาประมาณเก้าปีแล้วค่ะ
เจ็ดปี รู้จักกันเก้าปี
อ๋อ
Nine year we know each other but seven year we together.
About seven and a half years, yes.
Yeah,
ten and a half year มันเก้าปีอ๋อ
seven
seven อ๋อ seven
อ่าแขกรับเชิญอ่ะ
อ๋อนี่แขกครับโอเคโอเค
เนี่ยนะ
ผมผมลืม ไป
seven year
ขวามือไม่ใช่กีรตินะ
ไม่ใช่ครับผมลืมไปคราวที่แล้วมันตบตายไปสองคนเลย
แขกรับเชิญ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ตอนนี้พอเสร็จเรียบร้อยก็คือประมาณเจ็ดปีครึ่งที่อยู่ด้วยกันมาจริงๆถามจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นชีวิตที่มีความสุขไหมอยู่กับเขา
สุขนะคะดูจากบุคลิกเราสองคน <laughs> แต่ก่อนมานี่คือตัวเล็กนิดเดียวจริงเหรอใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อใช่ไหม
นี่ดู <laughs> ใช่
ดูเลยดูเลยดูเลยถามเขาเขาเขาฟังไทยรู้เรื่อง
เออนิดหน่อย ค่ะ you can
A little bit you can listen
Speak only a little bit because I'm half deaf, and so it's difficult for me to understand or to learn Thai.
อ๋อ
Yes.
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อืม
เขาพูดอะไรอ่ะ
เขา
เขาบอกเขามีปัญหาเรื่องการได้ยินนิด
พอฟังได้พอฟังได้
เขามีปัญหาเรื่องการฟัง
นึง วรรณยุกต์เสียงไทยเราจะไม่สะดวกในการที่เขาจะฝึกพูด
อ่าอ่า
แล้วก็บอกคุณอ๊อฟกีรติดูหล่อขึ้นเยอะเลย
อันนั้นอันนั้นไม่มี
อันนั้นไม่มีไอ้
อันนั้นไม่มีพี่ ถึงแม้ว่าหนูจะฟังภาษาอังกฤษไม่ออกแต่เชื่อว่าเขาไม่ได้พูดคำนี้
ค่ะ
ร้านนี้ชื่อร้านว่า Alexander German Eatery คือใช้ชื่อของเขาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ใช้ชื่อของเขาเลยค่ะหลัก
ครับ แล้วมันอยู่ที่ไหน
อยู่เอกมัยซอย สิบสอง ค่ะ
อ่า
มันขายอะไรครับ
เน้นๆคือจะเป็นอาหารเยอรมันเฉพาะนะคะ
อืม
แต่จะเป็นโซนทางใต้เอ่อ
ครับ
our food is more South German
Yeah.
More South German.
Bavarian style
We have some dishes as well from North Germany, but
มี ด้วย
when people think about Germany, they think about Bavaria, they think about pork knuckle, they think about Bavarian pork roast. So that's why we are having more South Bavarian dishes on.
โอ้ย
ใช่ค่ะก็คือลูกลูกค้า
Yes, yes,
ส่วนใหญ่เขาจะรู้แนวโซนตอนใต้ของเยอรมัน
South German, yes.
ใช่
มากกว่า
อ่า
ครับ
อาหารค่ะ
เขาถ้าพูดถึงอาหารเยอรมันยังไงก็ต้องตอนใต้
ตอนใต้ก็มิ
เนาะ
ใช่ค่ะ
คือถามว่าอาหารทางเหนือมีไหมมี
วนิกอ่ะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงเยอรมันยังไง แล้วผมชอบวิธีที่เขานำเสนอคือจริงใจมากเลยว่ามันต้องแถวนั้น
จริงนำเสนอ จริงครับ
เราไปเราก็กิน
ใช่ครับ
เวลาเราไปมิวนิกเราก็ต้องไปกินขาหมูจริงไม่จริงอ่ะ
ขาหมูเยอะ yes but on the park
ไม่ต้อง
อ๋อ
and the red
ไม่ต้องเขาไม่รู้เรื่องเลยเอาที่เขารู้เรื่องดีกว่าโอเคครับ
ได้ค่ะ
อ่าพี่เพียวเอาจะให้เกียรติเฉพาะหน้าตาอย่าให้เกียรติสำเนียงด้วยเลยไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว เมนูที่จะมาสอนวันนี้มันชื่อว่า Bavarian Pork Roast
ใช่ค่ะ
แต่ว่าร้านเนี่ย Alexander German Eatery อยู่ตรงไหน
เอกมัยซอย สิบสองค่ะ
สิบสอง ซอยยองจำดีๆเลยนะท่านผู้ชม
เข้าไปลึกไหมครับ
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยคนที่ทำจริงๆ คือเชฟท่านนี้จริงๆ
ใช่
และตั้งใจทำงานจริงๆ และมีความสุขกับการทำอะไรอร่อยๆจริง
ใช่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 
ใช่ค่ะ
ๆ ผมเนี่ยอยากส่งเสริมคนแบบนี้
ครับ
แล้ววันนี้เขาจะมาสอนเราในเมนูที่ชื่อว่า Bavarian Pork Roast ไปดูด้วยกันเลย เดี๋ยวเมียเขาจะเป็นคนแปล <laughs> ว่าอะไรเป็นยังไง ความจริงผมให้เกียรติเขานะครับ เขามาร่วมรายการแล้วให้เขาออกด้วย ผมว่ามันน่ารักดีผัวเมีย
ขอบคุณ
ใช่ครับ
มาด้วยกันมันน่ารักดีนะครับ
ค่ะ
ไปดูกันเลยครับ Bavarian Pork Roast นี่ครับ นี่คือร้านนั่นนี่ร้านร้านสวยนะคะใครออกแบบอะลูกใครออกแบบอะ
ขอบคุณมากค่ะ เอ่อก็จะเป็น เอ่อ interior ของเราแล้วก็อเล็กค่ะ เขาออกแบบด้วยกันใช่ค่ะ
อ๋อช่วยกันช่วยกันนี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
Yeah, here we're having the pork shoulder,
โอเค อันนี้เป็นหัว ไหล่นะคะ
which we are scoring, cutting now.
ติด หนัง แล้วเราก็จะกรีดหนังให้มัน
หัวไหล่ติดหนัง แล้ว
ให้มันเป็นเส้นๆแบบที่ในรูปนะคะ
เยี่ยมเออเธอแปลดีโอเค
แล้ว
This is the pork belly.
แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ หมูสามชั้น
ครับ
ติดหนังเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็กรีดเหมือนกันค่ะ
เอามาสองส่วน เลย
So then we're using pepper,
ใช่ ค่ะ เอ่อ พริกไทย
ใส่พริกไทยลงไป
ใช่ค่ะ
uh, กระเทียม garlic,
garlic yes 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 ใส่
ถูกค่ะ
garlic ใส่กระเทียมลงไป and
ใช่ค่ะ
caraway seeds,
อันนี้
caraway seed
ค่ะ มันเป็นเม็ดคาราเวอีกชนิดหนึ่งอะค่ะที่เอามาหมักอาหาร
ครับผม
and salt,
ครับ
ค่ะ แล้วก็เกลือ
ครับผม
and a little bit of vegetable oil.
น้ำมันพืชค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป
ใช่ค่ะ แล้วเราก็
And,
อือฮึ
นี่ฮะเล็กน้อย
and we give it a good massage after that to marinate that all.
ค่ะ แล้วก็จะนวดให้มันทั่วๆกับเนื้อ
ให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากันให้หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเครื่องนี้ขนวดแล้วให้มันเข้ากันทั้งหน้าทั้งหลัง
ใช่ค่ะ
ให้มันเข้ากันแบบนี้นะครับ ทั้งส่วนที่เป็นหัวไหล่และก็ส่วนที่เป็นท้องนะครับ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
So then we're gonna
ก็เอาไป wrap
ใช่ค่ะเราปิดไว้
Cover it,
ค่ะ
and then it goes overnight into the fridge for marination.
เอาไปแช่เย็นไว้หนึ่งคืน
ใช่ค่ะค้าง หมักค้างคืนไว้หนึ่งคืน
หมักค้างไว้เลยในตู้เย็นหนึ่งคืน
ค่ะ
หลังจากนั้น
Yeah. On,
then
and then on the next day, we put it on a rack, and then it goes into the oven, which has been preheated to two hundred fifty degrees Celsius.
ก็คือเอาไปเข้าตู้อบอะค่ะ เอ่อ เปิดเตาให้ร้อนก่อนประมาณ สองร้อยห้าสิบ องศา
And then we're gonna roast it
ค่ะ แล้วเรา ค่อยเอาเข้าตู้
ครับ
for about ninety minutes. We're gonna roast it.
แล้วก็อบประมาณ
Yes.
เก้าสิบ นาที
อบนี่เก้าสิบนาทีเลยนะท่านผู้ชมมันจะออกมาเป็นงี้
ใช่ค่ะ
นึกว่าจบไม่จบนะท่านผู้ชมเสร็จแล้วเอาไปเข้าเครื่องที่เรียกว่า
เอ่อ
Under the salamander grill to make it super raw.
yes
<laughs> All right.
ใช่ค่ะเพื่อให้หนังมันกร
เอาไปเข้า
<laughs>
อบ
salamander grill เพื่อทำให้หนังมันกรอบๆแบบนี้ท่านผู้ชม
Yeah.
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ salamander grill
หนังมันก็จะพองขึ้นน่ะค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องโดยเฉพาะของเขาเลยนะท่านผู้ชมนะไอเราเราไม่มีที่บ้านเราไม่มีนะฮะ
ใช่ค่ะ ต้องไปทานที่ร้านค่ะ
เอาที่ร้านเขามีที่บ้านเราไม่มีนะนี่นี่มันออกมามันจะเป็นอย่างนี้เลย
ไม่มี
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วนี่คือ what is it
Potato dumpling.
อ่า
อันนี้เป็น เอ่อ Potato Dumpling ที่เราทำเอง
Yeah. Bread dumplings.
ครับ
แล้วก็ Bread Dumpling ก็คือมีส่วนผสมของขนมปัง
ครับ
ค่ะ
This is red cabbage,
อันนี้เป็นกะหล่ำ ม่วง
which is a bit more sweet, and sauerkraut.
แล้วก็ Sauerkraut
So you can eat the Bavarian pork roast with the sauerkraut or red cabbage,
อ่า
potato dumpling or bread dumpling, whatever you like.
Yes all of that
ก็คือสามารถทานคู่ได้แล้วแต่ชอบอะค่ะ
Yes.
ใช่ใช่
จะเป็น Sauerkraut ก็ได้ หรือเป็น เอ่อ กะหล่ำม่วงก็ได้
แล้วก็หั่นอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มี
เกรวี่
เกร
Gravy, this is the dark beer gravy,
อ่าฮะ
uh, which uh, gives a lot more flavor into it.
ใช่ค่ะ คือคนเยอรมันหลัก ๆ คือซอสเขาจะเป็นเกรวีอะค่ะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เมนูทุกอย่างก็จะมีเกรวีราดซอสอะไรเงี้ย
ครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ Bavarian Pork Roast ครับเยอะเอาว่ากันจริง
ใช่ค่ะ
ๆ เลยท่านผู้ชมเชิญทางด้านนี้นี่ใกล้ๆนี้คือเวลาเราไปเยอรมันเราก็กินกันอย่างนี้ลักษณะนี้แต่ผมพูดตรงๆนะ
ได้ค่ะ
มันก็ไม่ไม่นุ่มนวลเท่านี้ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
จริงไม่จริง
อ่า
เวลาเราไปกินของเขาจริง ๆ ผมยังไม่เห็นเลยว่าเขาทำได้มันนุ่มนวลได้ขนาดนี้
น่ากินอ่ะ
ก็ต้องออกตัวนิดหนึ่งว่าบางทีลูกค้ามาที่ร้านก็บอกว่า เออ เนี่ยอร่อยกว่าที่เยอรมันอีกนะ <chuckles>
ใช่ มันเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นมันเป็นลักษณะนั้นจริง ๆ นะฮะและที่สำคัญที่สุดพอมาเมืองไทยนี่อะไรฮะ
ซีฟู้ด
เอ่อ Seafood sauce
seafood sauce นะครับ เมืองไทยเท่านั้นนะที่มีนะฮะไม่
เฮ้ยดูดิโอ้โหอ่ะจิ้มอันดับแรกเลยอร่อยมาก
เออ จริง ๆ
ค่ะ
ครับ
ก็ไอเดียมาจากเขาด้วย คือคือเดิมเดิมเขาก็บอกว่า
Oh yes, very good, it's very good for seafood sauce.
ต้องต้องกินกับคู่กันมันจะอร่อย
Thank you very much.
ใช่ใช่ใช่คุณกิน
ค่ะ
dumpling ด้วยนะครับ ผมอยากให้คุณกิน potato dumpling นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น อ๋อ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่ได้ตั้งมาด้วย bread dumpling
เอ่อ วัน นี้มามาแต่
กะหล่ำ
ใช่ใช่
ค่ะ
อ๋อมาไม่มีโอเค
อันนี้เนี่ย
I recommend for the potato dumpling that you put some gravy over the uh, dumpling.
yes
Not over the meat, not too much over the meat, because then you're losing the crispiness.
อ่า เราทำผิดตลอดเลยครับ เขาบอกว่าเวลาเกรวี่เนี่ยเวลาราดจริงให้ราดไปที่มันบดเนี่ย
อ้าว
จริงเหรอ
นะครับ
เหรอ
ใช่ครับ อย่าไปราดที่นี่เขาบอกว่ามันจะทำให้เสียรสของเขาครับ
อ้า
อ่าตาย
ว
จำไว้เลยนะ
แล้ว
หนังมันจะ
ฮะ
you have a one more
Uh, no.
no no thank you
หนัง หนังมันจะไม่กรอบค่ะ
<laughs> หนังมันจะไม่กรอบฮะไปราดผิดที่ฮะเออแต่เราเราเราเป็นคนไทยเราก็ราดหนังก่อนเลยนะฮะ
ถ้าราดถ้าราดเกรวีเลยใช่ค่ะ ต้องราดตอนที่เราจะทานค่ะ
เอาว่าตัว
ใช่
Bavarian Pork Roast ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับคือ
อืม
โดยโดยตัวธรรมชาติของเขาแล้วมันดูเหมือนจะเป็นหมูกรอบนะ แต่ว่ามันไม่ได้เลี่ยนเลยนะครับเขามีความบางมีความหนาของชั้นชิ้นหมู แล้วก็มีความมันสำหรับให้รสชาติมันออกเต็มๆ ด้านบน ผิวด้านบน ตัวสลาแมนเดอร์นั้นทำได้ดีมากมันทำให้มันฟูขึ้นมา เพราะฉะนั้นแบบเวลา feel เราเคี้ยวแล้วมันจะอีกแบบหนึ่งเลย ยิ่งเจอกับตัว dumpling เขานะครับ โอ้โห ตัวมันบดเขามันแบบเด้งเป็นลูกชิ้นเลย อร่อยมาก อร่อย It's very fresh better R better house very good yeah It's better house
ดีใจมากที่เขาพูดกันรู้เรื่องนะครับ เชิญครับ
คุณโก้เป็นไง
ก็ บอกว่า รสชาตินะคุณผู้ชม เนาะอ่ะก็เหมือนกับที่เราแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพออาหารอิตาเลียนหรือเยอรมันเนี่ยพอมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
อร่อยกว่า
ไอ้
อร่อยกว่า
มันอร่อยกว่าเป็นเพราะเราเกิดที่นี่หรือเปล่าไม่รู้นะคุณผู้ชมแต่
อร่อยกว่า
ไม่รู้
มันรู้สึกว่าอร่อยมากกว่าต้นตำรับอีกเนาะ
อืมแล้วน้ำ
อืมอร่อยมาก
แล้วก็เขาเขาเขาแก้ทางเลี่ยนด้วยวิธีการใช้กินกับ
เกรวี่ดีมาก
sauerkraut ก็คือมันเป็นเหมือนกะหล่ำปีดองอันนั้นอ่ะ
ใช่
ใช่
มันก็ตัดรสเบรกให้การกินตัวอาหารของฝรั่งของเยอรมันอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีความสนุกมากขึ้น โดยพื้นฐานเราเห็นตัว ตัว Bavarian pork ปุ๊บเราจะโอ้โหมีมัน แต่คุณลองเปิดใจแล้วรับรสชาติมันดูนะ มันจะมีความสนุกในการเคี้ยวในการกินแล้วก็รสชาติแตกต่างเลยนี่คือ very good ของเยอรมันครับ
ครับ
ซาวเขานี่ทำเองป่ะครับ
ได้ค่ะ เอ่อ sauerkraut เราจะเอาตัววัตถุดิบหลักอะค่ะก็คือตัวกะหล่ำดองเนี่ยมาจากที่เยอรมันมันจะมาเป็นเอ่อถัง
อืม
แพ็ค
ใหญ่เลยค่ะ
อ๋อเห
อืม ใ
แล้วเรา
รอ
ช่
ก็มาปรุงเพิ่ม
ผมถึงว่าเดี๋ยวผมว่ามันมันรสชาติมัน
เราถึงว่า
ใช่ก็ไอเดียเขาเหมือนกันเพราะว่าเอ่อ
ใช่จริงๆ อืม
we talking about sauerkraut is will import from Germany.
Yeah, yeah, I know, I noticed. Yes,
อืม
Yeah.
correct.
Very good.
But uh, we import it from uh, Germany, uh, raw and pickled only.
And
And then we cook it after my recipe.
โอ้
Yes,
ค่ะ
ทุกคนต้องทำอย่างนั้น
yes.
คือซาวเขามันก็เหมือนว่าเอามาเยอะๆ ใหญ่ๆ แต่ว่าเสร็จแล้วสูตรใครสูตรมัน เขาก็จะใช้
ครับ
recipe เขาก็ใช้สูตรของเขาท่านนั้นเองที่ทำเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปที่ร้านนี้ท่านจะได้พบกับความอร่อยที่ ที่ chef's table แท้ๆเนี่ยเนี่ย
เนี่ยฮะ ดูอาหาร
ตัวนั้นจะเป็นคามา แบ ร์ค่ะ
Oh, you went for the cheese already.
Yes, very good.
<laughs>
This cheese very good.
<laughs> จริงๆถ้าเสิร์ฟร้อนๆอันนั้นจะยืดยืดหน่อยค่ะ
ครับ
ใช่
ตัวคามาแบร์
ครับ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอเล็กซานเดอร์นะครับ ขอขอบคุณ
คุณแบม
คุณแบมภรรยา แล้วก็ขอขอบคุณร้าน Alexander German Eatery นะครับ ซึ่งบอกอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่
เอกมัยซอยสิบสองครับ
เอกมัย
สิบสอง
อย่า
ใช่ค่ะ
คือถ้าอยากทานอาหารเยอรมันนะ
พลาด
feel เยอรมัน รสชาติใกล้เคียงเยอรมัน เครื่องดื่มเยอรมันร้านเนี้ยใช่หมดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
It's but the half at the go at the hour.
It's the goulash soup.
กุหลาบซุปค่ะ
Very very delicious yummy โอ้โห
Oh.
จะมีหลากหลายเมนูค่ะที่ร้าน
อันนี้อร่อยมาก โอ้โห อัน นี้
No one gave you a spoon.
Yeah, uh, excuse me, um, เวลาหมดอ่ะ
อ๋อเวลาหมดโอเค
Yeah. Yeah.
เวลาหมดแล้ว แต่ลองดูถ้าท่านอยากได้อะไรใหม่ ๆ กับชีวิตกับคนคู่นี้ ลองไปที่นี่ครับ
เอกมัยสิบสอง
Alexander German Eatery ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ ไปเพชรบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิดเด็ดจริงๆฮะเด็ดสระตี
อ่ะ บอกเลยนะมันดีต่อใจมากอ่ะ
ใช่
หน้าตาสวยหมดเลยอะรสชาติดีด้วย
อันนี้กินได้ทั้งตระกูลอ่ะ
กินได้ทั้งตระกูลนะขนมจีนน้ำยาประโดกครับ นี่คือความเก่าแก่จริงๆนะท่านผู้ชมฮะ
รสชาติมันนุ่มนวลมากคุณผู้ชม
ผมชอบมากตัวผมอะอร่อย
อร่อยจริงๆ
มันสูตรเฉพาะตัวจริงๆนะ
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม